สวัสดีค่ะมื้อนี้เฮาหลังจากที่หยุดหลายมื้อนะคะ ช่วงนี้ ก็มาอัปเดตหัวมันอีกรอบนึงนะคะ พอดีมันครบหกเดือนพอดี เป็นพันแปดเก้านะคะ มาเบิ่งมาขุดเบิ่งใหม่ๆเลยนะคะ ไก่สิพ่อขุดหรือบ่ อ่าฝั่งนี้ก็เริ่มหัวใหญ่จักหน่อยแล้ว เพราะว่า ครบหกเดือนแล้วนะคะ แต่มันเฮากับต้นจะบ่สูงพอปานใด ช่วงนี้จะสูงอยู่เพราะว่าเป็นช่วงที่ว่าอ่าดินมันค่อยลงมาแล้วก็จะมี ปุ๋ยที่เฮาหว่านไว้มันก็สิไหลลงมาทางพี้นะคะ จะสูงอยู่ มาดูกันว่าหัวมันเฮาสิได้จักหัว เฮาปลูกสิบเมษามื้อนี้กะวันที่ สิบสี่ตุลา นะคะ เฮาก็สิมาเบิ่งหัวมันได้จักหัวได้ข้างนี้ได้หนึ่ง สองได้สองหัวสามหัวสี่หัวห้า หกเจ็ดแปดเก้าอ่า ถ้าว่าดกก็ มันก็ออกรอบต้นอยู่นะคะ หัวก็จะเริ่มใหญ่แล้วนะคะหกเดือน พันธุ์นี้จะหัวยาวนะคะ เขาจะขุดเลยจนในหอดเพ จะหัวยาว แต่ว่าเขาก็ปลูกว่าได้ห่างนะคะปลูกจะปลูก ปลูกที่นะคะถือว่าทีประมาณ ห้าสิบหกสิบเส้นนี่ละปลูกที่โพด หัวมันก็จะชนกัน ถ้าตัวใดมันเป็นหัว ปุ๋ยที่เราใส่กับปุ๋ย รถอีแตนสูตร เท่าใดก็
โอ้มันเกษตรกรตัวจริง
แล้วก็ให้ปุ๋ยทางใบน้ำนะคะ อ่าก็สิได้หัวประมาณนี้แหละจ้า อ้าว จ้ะตอนนี้ก็สิมีหัวอยู่ ได้ซ้ำนี่ละอ้าวโอเคนะคะจบคลิปแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ